ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่องผมอีกแล้วนะ ก็วันนี้จะมาเล่าประวัติของเจษ not Sim Marisa TH ก็คุณเจษเนี่ยชอบทำเกี่ยวกับการพากย์แล้วก็ Q&A แล้วก็นั่งดู fan art แล้วก็แอนิเมชันก็คุณเจษเนี่ยจะทำแอนิเมชันเกี่ยวกับการอ่านแฮมรีเวิร์บนะ ซึ่งซีรีส์มีชื่อว่า Jet and Feb เข้าสู่ช่วงบอกชื่อตัวละคร ตัวแรกเลยนะ เจฟ ตัวที่สอง First ต่อไป Murder Jet กับ Dust ต่อไปนะฮะ T Dark Purple แล้วก็ Dark Soul ต่อไปโบแล้วก็ Gotty นะครับ AK แล้วก็ JC JC ย่อมาจาก Jet Clone ต่อไปเบนคลาสสิกกับวิกิเจ็ตต่อไปเจ็ตคลาสสิก แล้วก็แก๊ง ECN New Easy ต่อไปฮะสเคิร์ชแล้วก็เมอร์รี่ครับ โทรุแล้วก็ฮี F เฟบแล้วก็ดาร์ก ต่อไปแฟน ต่อไป Infinity เลดเมาฮะ แล้วก็คิวครับ แล้วก็ฟีฟ่าแล้วก็อาร์ตตัวละครเยอะจังวะไม่เป็นไรเลยสองตัวละฮะ ไปต่อกัน เออร์เลอร์เลเทอร์ แล้วก็ตัวสุดท้ายคัตชา เข้าสู่ช่วง spoil โหดเหมือนไปโกรธใครมาไอเฮ่ซึ่งบอกเลยฟังกันไปยาวๆฮะ ก็จะเริ่มกันที่เจ็ตตื่นมาใน The Void แล้วเจ็ตก็ไปเจอกับ F ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยพากย์ทีละตอนนะ ไม่ใช่ดูอนาคตนะ ผมไม่เคยดูนะ ผมดูทีละตอนแล้วก็ spoil ไปด้วยนะ คือถ้าไม่รู้เรื่องอะไรก็กราบขอโทษไว้ก่อนเลยนะ ก็ F เข้าใจผิดก็นึกว่าเจตเนี่ยเป็นฆาตกรประจำที่นี่ ต่อไปก็เป็นฉากสู้ที่ดุเดือดที่สุดในชีวิตเลยครับ คือผมเคยเห็นอะไรที่ดุเดือดมากกว่านี้แล้วฮะ พอสู้กันเสร็จเนี่ย ก็ไปเจอเจฟนะ แล้วก็แม่งจะสู้กันอีกแล้ว จะสู้กันไม่พอแม่งด่ากันอีก ผมต้องขอโทษก่อนนะครับว่าผมจะ spoil แค่นี้แหละ ต่อมานะครับ ลักษณะนิสัยของคุณเจษก็บอกอายุไปเลยแล้วกัน อายุคุณเจษมีอายุ 11-12 ปี นิสัยของคุณเจษเป็นคนมีปัญหา เป็นคนเบียว ชอบวาดรูป ชอบภาพ ก็ซีรีส์ Jet and Feb เนี่ย เฉลี่ยจะลงทุกๆ1เดือน เรามานั่งวิจารณ์ซีรีส์ Jet and Feb ดีกว่า ข้อแรกเลยนะ ทำดีมาก คือแบบ ครั้งแรกๆนี่คือก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พอแบบหลังๆนี่คือแบบโหวาดสวยสัสๆเลยนะ โคตรสวย สิ่งที่ผมอยากให้แก้ก็คือ บทมันซับซ้อนแล้วก็เสียงมันแบบ สลับไปสลับมาก็เลยแบบ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ เนื้อเรื่องมันไม่ค่อยแบบ เนื้อเรื่องมันแปลกๆ ใช่ เนื้อเรื่องแปลกๆ แต่ว่าวาดสวยมาก